พาทุกคนสู่การเอาตัวรอดที่ปราศจากการต่อสู้กับเกมอินดี้งานดี Animal Well คุณจะตื่นขึ้นในบ่อน้ำสัตว์ ในร่างบ๊อบเล็กจิ๋ว ผ่านเส้นทางที่มีแต่ซอกมุมแปลกประหลาด เขาวงกตใต้ดินที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์แปลกประหลาดที่ตลกและอันตราย ไขปริศนาค้นหาไอเทม ตัวเกมจะไม่ดึงเราด้วยบทสนทนา หรือ Objective ใดๆทั้งสิ้น เป้าหมายคือการรอดและวิวัฒนาการเข้าใจโลกนี้ สำหรับโลกใต้ดินลึกลับในบทบาทสิ่งมีชีวิตปริศนา ไขปริศนาและค้นพบความจริงที่ซ่อนเร้นในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดทั้งที่เป็นมิตรและอันตราย ประสานกลไกเกม Metroidvania กับปริศนา เกมจะไม่มีระบบการต่อสู้แบบแอคชั่น ต้องเอาตัวรอดด้วยสมอง ซ่อนตัว ใช้สิ่งแวดล้อมป้องกันตัว เกมดึงดูดผู้เล่นด้วยการสำรวจ ความท้าทายของสิ่งแวดล้อม และความลับซับซ้อนที่รอให้ค้นพบ Animal Well คือเกม Metroidvania ที่ซับซ้อน ที่พลิกแพลงการสำรวจและไขปริศนาทุกสิ่ง จนเกิดความตื่นเต้นลุ้นระทึกในโลก pixel art ที่สวยงาม เกมนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสายเล่นลึก รักการไขปริศนา สำหรับใครที่สนใจตัวเกมวางจำหน่ายบน PC PS4 PS5 และ Nintendo Switch